Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ หรือว่าไลฟ์นี้เนี่ย พี่จะมาเฉลยข้อสอบ PAT1 ครับ ปี 22 23 แล้วก็ 24 นะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีไฟล์เอกสารสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ น้องที่ดูใน YouTube ดาวน์โหลดได้ที่ใต้ description ครับลิงก์ข้างล่าง ส่วนน้องที่กำลังดูไลฟ์นี้อยู่ในเพจใน Facebook เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างบนเป็นไฟล์ข้อสอบเปล่าๆนะ ไว้ฝึกทำหรือว่าไว้แบบเรียนไปด้วยแล้วก็จดไปด้วยได้เลยนะครับโอเคปะอ่ะทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปลุยข้อ 22 กันเลยนะครับ 22 ว่ายังไงครับ 22 เขาบอกว่าถ้าเกิด A ครับเป็นเซตคำตอบนะครับ A เป็นเซตคำตอบของอสมการนะครับ x กำลัง2ลบ 2x ลบ16นะครับแล้วก็คูณกับ log นะครับ2ลบ root 3ฐาน2น้อยกว่า log 2บวก root 3ฐาน2เนาะโจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่าแล้ว A ครับเป็นสับเซตของช่วงในข้อใดต่อไปนี้ ทุกคนทีนี้อันดับแรกให้น้องสังเกตดู e log นี้ก่อน log 2ลบ root 3กับฐาน2กับ log นะครับ2บวก root 3ฐาน2ถ้าน้องสังเกตจริงๆนะ e 2กับ e 2ลบ root 3กับ2บวก root 3เนี่ยมันเป็น conjugate กันนะครับแต่เพื่อให้น้องเห็นภาพชัดเจนพี่ขอเอามาทดแบบนี้ก่อนโอเคปะเดี๋ยวพี่สามารถเปลี่ยนกลับไปมาได้อี2คนนี้อี2คนนี้เปลี่ยนกลับไปมาได้นะครับอ่ะเปลี่ยนยังไงมาดูนะ ทุกคนครับพี่พิจารณาแบบนี้พี่พิจารณานะครับ พี่พิจารณาอีเจ้า2บวก root 3นะครับแล้วไปคูณกับ2ลบ root 3นี้เกิดอะไรขึ้นพี่เอาไปคูณกันนะคูณกันปุ๊บก็กลายเป็นผลต่างกำลัง2ใช่ไหมอีตัวหน้ากำลัง2ครับ2กำลัง2ลบตัวหลังกำลัง2เป็นอะไรเนี่ยเป็น4ลบกับ3จริงไหมเป็น1ป่ะเฮ้ยเป็น1ว่ะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดพี่จับ2บวก root 3นะครับ คูณกับ2ลบ root 3มันต้องเป็น1จริงป่ะ พอมันเป็น1ปุ๊บแล้วพี่จัดการย้ายข้างพี่ย้าย2บวก root 3ไปหารสิก็เป็น2ลบ root 3จริงป่ะแล้วก็เท่ากับ1ส่วนด้วย2บวก root 3 get ปะแล้วพี่เตะ2บวก root 3ขึ้นมาข้างบนก็จะกลายเป็น2ลบ root 3นะครับเท่ากับ2บวก root 3ทั้งหมดกำลังติดลบ1ไว้เฮ้ย นั่นหมายความว่าถ้าพี่ไปเจอ2ลบ root 3พี่ก็เปลี่ยนเป็น2บวก root 3กำลังติดลบ1ก็ย่อมได้หรือได้ทำนองกลับกันทุกคนครับถ้าพี่เจอ2ลบ root 3พี่เจอ2บวก root 3พี่ก็เปลี่ยนเป็น2ลบ root 3กำลังติดลบ1ได้คือเปลี่ยนกลับไปมาได้แต่เลขชี้กำลังต้องติดลบ get ปะฉะนั้นจากเงื่อนไขโจทย์ของเราเป็นอสมการพี่ก็สามารถเปลี่ยนรูปเลยครับพี่ก็เลยจะได้นะครับ จะได้นะอีตัวหน้าพี่เขียนเหมือนเดิมก่อนนะ x กำลัง2ครับลบ 2x ลบ16เนาะ get เนาะ get เนาะแล้วก็คูณกับด้วยอ่ะ อีนี่พี่ขอเปลี่ยนเป็น เป็น log นะครับ log ฐาน2เนาะอีนี่ก็เป็น อีเจ้า2ลบ root 3พี่เปลี่ยนเป็น2บวก root 3เลขชี้กำลังลบ1ได้เนาะ น้อยกว่านะครับ log ฐาน2นะครับกับ2บวก root 3ได้ พอเป็นแบบนี้ทุกคนสมบัติ log ครับเอาอีติ่งเลขหลังตบมาคูณข้างหน้าได้จริงไหมอ่ะตบมานะครับตบมาคูณเลยพี่ค่อยๆทำทีละ step แล้วกันเนาะก็จะกลายเป็นติดลบนะครับ log 2บวก root 3เนาะติดลบข้างหน้าน้อยกว่านะครับ log 2บวก root 3ฐาน2ทีนี้ทุกคนเห็นอะไรไหมว่า log ฐาน2ไอพี่ลืมเขียนฐานนี่หว่า log ของ2บวก root 3ฐาน2มันซ้ำกันอ่ะพี่เอาหารตลอดได้ปะหารตลอดได้เนาะไม่ผิดเพี้ยนนะพอพี่หารตลอดปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ อีฝั่งนี้ก็เป็นเหมือนเดิมเนาะ x กำลัง2ลบ 2x ลบ16แต่คูณกับอะไรครับหารแล้วคูณกับลบ1หารไปแล้วเหลืออะไรครับเหลือ1จริงปะ พอเหลือ1ปุ๊บอ่ะพี่เอาลบคูณไปลบคูณแจกทุกตัวก็จะกลายเป็นติดลบ x กำลัง2นะครับแล้วก็บวก 2x แล้วก็บวกกับ15แล้วพี่ขอย้าย1มานะย้าย1มาลบเนาะก็ลบกับ1แล้วก็อะไรครับแล้วก็น้อยกว่า0จริงปะ ตรงนี้ไม่งงใช่ไหม ทุกคนเฮ้ยตรงนี้พี่เขียน15ทำไมวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยพี่เบอร์อะไรวะเนี่ยเขียน16สิวะ โอเคปะอ่ะเป็นแบบนี้เนาะเสร็จแล้วคิดเลขทุกคนครับก็จะกลายเป็นติดลบ x กำลัง2บวกกับ 2x เนาะแล้วก็บวก15น้อยกว่า0ทีนี้ทุกคนพี่จะแยก2วงเล็บซึ่งตัวสัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง2เนี่ยติดลบไม่ได้พี่ลบคูณตลอดนะเอาลบคูณตลอดปุ๊บก็จะกลายเป็น x กำลัง2ลบกับ 2x ลบ15เครื่องหมายกลับข้างเป็นมากกว่าจริงปะอันนี้ไม่งงนะและพี่ก็จัดการแยก2วงเล็บปกติเลยครับทุกคน พี่แยก2วงเล็บนะเอาเป็น x กับ x ครับจะแยกได้เป็น x บวก3ครับกับ x ลบ5พอพี่แยกแบบนี้เสร็จแล้วพี่จะเอามาเขียนเส้นจำนวนนะครับพี่เขียนเส้นจำนวนเลยนะครับดึง จับแต่อันเท่ากับ0เนาะหาค่าวิกฤตออกมาจะได้ลบ3กับ5ครับแล้วขวามือสุดใส่บวกลบและก็บวกโจทย์ต้องการอะไรครับโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการมากกว่า0เอาช่วงที่มันเป็นบวกโอเคปะไม่มีเท่ากับก็โป่งไว้เป็นอย่างนี้เนาะไปทางฝั่งที่เป็นบวกจึ๊บจึ๊บจึ๊บเรียบร้อยนั่นหมายความว่า A ของเรานะครับมีหน้าตาเซตเป็นไงครับก็เปิดลบตี้นะครับกับเปิดลบ3แล้วก็ยูเนียนกับเปิด5แล้วก็เปิดตี้ get ปะเป็นแบบนี้โอเคเนาะพอเป็นแบบนี้น้องไปดูสิครับว่าตอบ choice ข้อไหนเนี่ย ข้อไหนที่ A เป็น subset ของเซตในข้อไหนคำตอบก็คือในข้อ 1 นั่นเอง นะครับเพราะว่า e เส้นของข้อ1เนี่ยอย่างนี้ตรงนี้มันเหมือนกันใช่ปะแต่ฝั่งตรงนี้มันไม่เหมือนกันนี้เป็นเปิด4เปิดตี้ซึ่งเปิด4ตรงไหนครับเปิด4ตรงนี้เนาะซึ่งมันคุมพอดีเลยเห็นปะเนี่ย choice ข้อ1มันเป็นเซตแบบสีแดงที่พี่แรงเงาเนี่ยหลังหัวพี่เนี่ยโอเคปะซึ่งมันคุมพอดีแสดงว่า e set A เนี่ยไปเป็น subset ของ choice ข้อ1ครับเลยตอบ choice ข้อ1นั่นเองเรียบร้อยข้อนี้เป็นไงไม่ยากเนาะไม่ยากเนาะ ข้อนี้นะมันเป็นการแก้อสมการล็อกแต่จริงๆแล้วเนี่ยอสมการล็อกต้องเอาตัวเลขหลังล็อกมาจับมากกว่าศูนย์แล้วนะแต่เผอิญว่ามันไม่มีตัวแปรไงทุกคนเราก็ไม่ต้องเอามาคิดเพิ่มก็ตอบแบบนี้เลยโอเคปะได้เนาะได้เนาะอ่ะจบไปสำหรับข้อที่22 get เนาะ get เนาะทีนี้ทุกคนครับไปดูข้อ21เอ้ย23พูด21ทำไมวะเนี่ย <laughs> อ่ะดู23นะครับ23เขาบอกว่านะครับให้ R แทนเซตของจำนวนจริง โดยที่ f เนี่ยเป็นฟังก์ชันจาก r ไป r g ก็เป็นฟังก์ชันจาก r ไป r ด้วย เป็นฟังก์ชันแหละ ซึ่งนิยามแบบไหน นิยามแบบนี้ครับ fx คืออะไรครับ fx ก็คือ f ของ x ลบ1นะครับ บวกกับ f ของ x บวก1และ gx คืออะไรครับ gx ก็คือ x ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1สำหรับทุกจำนวนจริง x เลย ถ้า a และ b เป็นจำนวนจริงบวก ย้ำนะครับว่าเป็นจำนวนจริงบวกครับทั้ง a และ b โดยที่มีเงื่อนไขด้วย a และ b เป็นจำนวนจริงบวกเนาะ มีเงื่อนไขว่า a บวก b เท่ากับ 1 โจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่า GOF ของ a บวกกับ FOG ของ b เท่ากับเท่าไหร่ บางคนสงสัยว่าพี่เราต้องแก้สมการแล้วหา a กับ b หรือเปล่าคำตอบก็คือมันก็น่าจะใช่นะ แต่ข้อนี้เราไม่จำเป็นต้องหา a กับ b เลยทำยังไงมาดูครับ พี่เริ่มพิจารณาจากเงื่อนไขก่อน เงื่อนไขคืออะไร เงื่อนไข e ตรงนี้ไง a บวก b เท่ากับ1ทุกคน แล้ว a กับ b เป็นจำนวนจริงบวกด้วยเป็นเลขบวก บวกกันเป็น 1 ทุกคน หมายความว่าอะไรครับ บวกกันเป็น 1 เนื่องจาก a บวกกับ b เป็น1เนาะ และเป็นเลขบวกด้วยทุกคนครับ จินตนาการตามพี่เลขบวกที่บวกกันเป็น 1 นั่นหมายความว่า a กับ b เนี่ยมันจะต้องมีค่าประมาณ 0 จุดกว่าๆอย่างนี้ปะ ถึงจะบวกกันเป็น 1 จริงปะ get ปะ get ปะฉะนั้นทุกคนครับมันจะมีค่ามากกว่า 0 แต่ไม่เกิน 1 จริงปะจริงปะจริงปะโอเคเนาะงั้นจากตรงนี้นะครับจาก a บวก b เท่ากับ 1 พี่ก็จะได้ว่านะครับ0เนี่ยนะครับมากกว่า a น้อยกว่า a แล้วก็น้อยกว่า1นะครับ a น้อยกว่า1และ b เหมือนกันครับ b มากกว่า 0 แล้วก็น้อยกว่า 1 โอเคปะ จากที่พี่ไฮไลท์สีแดงได้แบบนี้ออกมา get ปะ get ปะได้เนาะได้เนาะไม่งงนะครับอ่ะทีนี้พี่จะมาไล่หาแล้วล่ะ โจทย์ต้องการอยากรู้ GOF บวกกับ FOG ใช่ปะอ่ะพี่หา GOF ก่อนนะ ทีนี้พี่แอบเห็น absolute ข้อนี้ทุกคนถ้าไปเจอ absolute เนี่ยน้องต้องปลดมันออกแน่ๆเวลาเราคิดเลขโอเคปะซึ่งการที่จะปลดออกน้องต้องรู้ นิยามของค่าสมบูรณ์ แน่นอนว่าเรื่องระบบจำนวนจริงพี่เน้นย้ำเสมอว่าค่าสมบูรณ์นิยามมันสำคัญออกทุกปีแน่ๆค่านิยามของ absolute ว่ายังไง f ของ a เนาะพี่ใช้ตัวแปร x ดีกว่าวะอ่ะ f ของ x จะมีค่าถอดออกมาได้ตัวเดิมเมื่ออะไรครับ เมื่อ x เนี่ยมากกว่าเท่ากับ 0 ถอดออกมาได้ตัวติดลบเมื่อ x เนี่ยเป็นไงติดลบ อันนี้คือนิยามค่าสมบูรณ์ การจะรู้ว่าปลดออกมาได้อะไร เราก็ต้องดูตัวในแอปเนาะว่ามันมากกว่า 0 หรือว่าน้อยกว่า 0 get ปะฉะนั้นทุกคนครับข้อนี้อ่ะพี่จะหาตัวแรกก่อน นะครับเบิ้ลเวอร์มานานหา GOF ของ A GOF ของ A ความหมายคืออะไรครับ ความหมายคือ G ของ FA นะครับ เนาะ มันคือฟังก์ชัน composite ซ้อนกันนะทุกคน มันคือฟังก์ชันซ้อนฟังก์ชันอะ I G O F F O G นะทุกคน โอเคปะงั้น G O F ของ A มันคือ G ของ F A แล้วพี่ก็แทนกลับเข้าไปเลยครับ พี่ก็แทน A ที่ฟังก์ชัน fx fx คืออะไร fx fx คือเนี่ย x ลบ1 f ของ x ลบ1บวกกับ f x บวก1เนาะแทนเข้าไป ก็จะกลายเป็น g นะครับ แทน x ด้วย a เลยนะ ก็ f ของ a ลบ1นะครับ แล้วก็บวกกับ f ของ a บวก1โอเคปะ ทีนี้ทุกคนเราไม่รู้ค่า a ว่าค่า a คืออะไร จริงไหมครับ เราไม่สามารถรู้เป็นตัวเลขหน้าตาเป็นยังไง แต่เรารู้แค่ว่าเฮ้ยมันอยู่ช่วงเปิด มันอยู่ในช่วงที่มากกว่า0มันคือมันเป็นตัวเลขที่มากกว่า0ที่และน้อยกว่า 1 ฉะนั้นทุกคนครับเราต้องมาปลดออกมาว่ามันจะปลดได้อะไร จริงไหม อ่ะเราไม่สามารถคำนวณเลขออกมาได้ แต่เราปลดค่าสมมุติออกมาได้ เพราะว่าเรารู้ว่า a เนี่ยมากกว่า0กับน้อยกว่า1ทุกคนจินตนาการภาพตามพี่ a มากกว่า0น้อยกว่า1งั้น a ประมาณเท่าไหร่ a ก็ประมาณ 0.5 ก็ได้ใช่ไหมพอเป็น 0.5 0.5 ลบ 1 ติดลบปะติดลบกันนี่ติดลบแน่ๆ พอติดลบแน่ๆ ทุกคนครับถอดออกมาต้องได้ตัวติดลบ พอถอดออกมาได้ตัวติดลบมันคือลบ a แล้วก็ลบกับลบ 1 ก็เป็นบวก 1 จริงปะ get ปะ get ปะ get เนาะต่อไปตัวนี้ต่อครับ a มันมีค่ามากกว่า0แต่น้อยกว่า 1 อย่างที่พี่บอกคือ a มันมีค่าประมาณ 0.5 ก็ได้ งั้นถ้า 0.5 ไปบวกกับ1มันเป็นบวกปะเป็นบวกแน่นอน งั้นนี่ปลดออกมาได้ตัวเดิม ก็บวก a แล้วก็บวก 1 ครับ จบปะ แล้ว e e a กับลบ a ตัดทิ้งเนาะ1บวก1กลายเป็น 2 งั้นกลายเป็น g ของ2เห็นไหมครับ มันไม่จำเป็นต้องหาตัวแปร a ก็ได้ว่าตัวแปร a หน้าตาเลขเป็นยังไง ต่อไปหา g 2 g 2น้องก็แทน x ด้วย 2 ที่ฟังก์ชัน gx ครับ แทนเข้าไปก็จะกลายเป็น 2 ส่วนด้วยอะไรเอ่ย 2 ส่วนด้วย 2 ยกกำลัง 2 และบวก 1 ครับ ค่าที่ออกมาก็คือ 2 2 เป็น 4 4บวก1เป็น 5 ก็กลายเป็น2ส่วน 5 ได้มาแล้ว 1 ตัวสำหรับ อะไรครับ GOF get ปะได้มาตัวหนึ่งนะ GOF นะครับ GOF ได้มาคือ2ส่วน5โอเคปะต่อไปพี่จะไปหา FOG ของ B บ้างนะครับ FOG ของ B อ่ะพี่ขอแบ่งซี่แล้วกันเนาะ จะหา FOG ของ B นะครับ FOG ของ B FOG ของ B เนาะ FOG ของ B ก็คือ f ของ GB นะครับ เราก็แทน b ที่ตัวแปร x ในฟังก์ชัน g เลยนะครับ gx คือ x ส่วนด้วย x กำลัง2บวก1งั้นแทนเข้าไปเนาะ ก็จะกลายเป็น b ส่วนด้วยเลยครับ ส่วนด้วย b กำลัง2บวกกับ1 get ปะ เสร็จแล้วเราก็แทน x ด้วย b ส่วนด้วย b กำลัง2บวก1มองอันนี้เป็นก้อนหนึ่งทุกคนครับ เนาะ ไปแทนที่ x ให้หมดเลยตือดึง มี x ที่ไหนก็แทนด้วยอีก้อน b ส่วนด้วย b กำลัง2บวก1แทนลงไปครับ พอแทนไปปุ๊บ ก็จะกลายเป็น f เนาะ มี x ที่ไหนแทนด้วยตัวนี้นะ b ส่วนด้วย b กำลัง2บวก1ครับ แล้วก็ลบ1นะครับ แล้วก็บวกกับ f ของ b ส่วนด้วย b กำลัง2บวก1เนาะ แล้วก็บวก1ทีนี้เรามาไล่ปลดค่าสมบูรณ์กันครับว่า ปลดออกมาจะได้อะไร เราก็มาดูตัวนี้ เนื่องจาก b เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่เป็นไง มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 ก็มีอารมณ์มันมีค่าประมาณ 0 กว่าๆจริงไหมพอมีค่าประมาณ 0 กว่าๆทุกคนครับ 0 กว่าๆยกกำลัง2บวก1ยังไงก็แล้วแต่อีตัวส่วนตัวเนี้ยมึงมากกว่าอีตัวเศษแน่ๆพอมากกว่าตัวเศษมันก็ต้องมีค่าน้อยกว่า 1 พออีตัวเนี้ยน้อยกว่า 1 ไปลบกว่า 1 มันก็ติดลบ พอติดลบปุ๊บปลดออกมาก็ได้ตัวติดลบครับ ก็ลบ b นะครับส่วนด้วย b กำลัง2บวก1ลบเจอลบก็กลายเป็นบวก1เก็ตปะ โอเคเนาะต่อไปตรงนี้แทบไม่ต้องคิด อีนี่ b เป็นเลขที่มากกว่า0และน้อยกว่า1 0จุดกว่าๆเนาะแต่ไม่ว่ามันจะเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่ทุกคน อีนี่รวมกันมันเป็นเลข0มันเป็นเลขที่น้อยกว่า หรือว่าเป็นยังไงกับ1ไม่สำคัญเพราะอะไรครับเพราะมันไปรวมกับ1พอไปรวมกับ1ปุ๊บเป็นไงครับรวมกับ1ปุ๊บเป็นบวกแน่ๆเป็นบวกแน่นอนปลดออกมาได้ตัวเดิม บวกด้วย b ส่วนด้วย b กำลัง2บวก1แล้วบวกกับ1เนาะแล้วน้องเห็นอะไรไหม ตัดทิ้งปั้งปั้งเหลือแค่1บวก1เป็น2ครับงั้นตอนนี้เราก็ได้ FOG ของ b คือ2จบแล้วทุกคนข้อนี้ครับเขาต้องการอยากให้เรารู้นะครับอยากให้เราทราบว่า f อยากให้เราหาเนาะว่า GOF ของ A บวกกับ FOG ของ B คืออะไรครับก็แทนค่าลงไป GOF ของ A ก็คือ2ส่วน5บวกกับ FOG ของ B ก็คือ2ทุกคน ก็รวมเป็นเศษส่วนก็ได้5 2เป็น10 10บวก2 12 12หาร5ใช่ไหม12ส่วน5ก็ตอบเป็น 2.4 นั่นเองครับข้อนี้พี่ตอบเป็นทศนิยมเนาะเพราะพี่แอบเห็นในช้อยเนี่ยมันเป็นทศนิยมงั้นน้องก็ไปกาข้อที่เป็น 2.4 เก็ตปะอ่ะไปกาข้อ 2.4 ครับกาช้อยข้อ 3 นั่นเองเรียบร้อยเนาะงั้นข้อนี้ตอบ 2.4 ครับเรียบร้อยไม่ยากใช่ไหมไม่ยากเนาะแบบนี้เนาะโอเคปะถ้าใครสงสัยตรงไหนทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง ได้เลยหรือจะทักแชทมาถามพี่ก็ได้ครับคือข้อนี้นะครับ มันยากหรือว่ามันต้องคิดตรงที่อีตรงถอด absolute นี่แหละ นะครับถอด absolute นี่แหละว่าถอดมาได้อะไรนี่ทริคนิดนึงในเมื่อ เราน้องไม่รู้ว่ามันถอดแอปได้อะไรทุกคนครับเราสังเกตไหมมันต้องไม่มีตัวแปรเหลือคือตัวแปร a กับ b งั้นถอดออกมาแล้วเนี่ยมันจะต้องตัดให้ตัวแปรมันหายไปให้ได้ เก็ตปะ อันนี้คือทริคเล็กๆนะที่พี่แนะนำนะเวลาน้องจะเดานะ นั้นถอดออกมาเนี่ยตัวแปรต้องตัดกันหายให้ได้ จะได้เหลือแต่ตัวเลขมาคิดเพราะในช้อยมึงก็ไม่มีตัวแปรติดอยู่เลยอะจริงปะโอเคปะเก็ตเนาะเก็ตเนาะอ่ะฉะนั้นไปดูข้อ24ข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับ เป็น x โปบ้างแต่ x โปที่ไม่ได้ยากระห่ำอะไรมากมายนะครับเขาบอกว่า x และ y นะครับเป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องนะครับกับอะไรบ้างกับสมการนะครับ3ยกกำลัง8ลบ 2x คูณกับ4ยกกำลัง x บวก y เท่ากับ384คูณกับ9กำลัง y และอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับก็คือ5นะครับกำลัง 3x ลบ 2y ลบ3เท่ากับ1สองอันนี้โจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่าแล้วค่าของ x คูณกับ y เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคปะทุกคนครับดูเงื่อนไขสีแดงก่อนเงื่อนไขแรก พี่จะพยายามแยกออกมาให้เป็นเลขอะไรให้เป็นเลขที่น้อยที่สุดให้ได้ อย่าง 3 กับ 4 นะพี่แอบแยก 3 8 4 พี่แอบเห็นตรงนี้อีกอันหนึ่ง9เฮ้ยมี 3 เฮ้ยงั้นเดี๋ยวมันจะต้องแยกให้มันกลายเป็น 3 แน่ๆหรือ 4 ตรงนี้อาจจะแยกให้มันเป็น 2หรือจะเป็น 4 เราไม่รู้ แต่ปรากฏว่าถ้าน้องไปแยก factor เรียบร้อยแล้วนะ e 3 8 4เนี่ยครับ มันจะกลายเป็นอ่ะพี่เขียนแบบนี้แล้วกันเนาะ3กำลัง8ลบ 2x นะครับแล้วก็คูณกับ 4 นะครับ ยกกำลังด้วย x บวก y เท่ากับ 384 ถ้าน้องแยก factor นะ มันจะคือ2กำลัง7คูณกับ 3 ครับ และไอเนี้ยคูณกับอะไรคูณกับ 9กำลัง y เห็นปะว่ามันมีฐานเลขที่เป็น 2 กับ 3 แสดงว่าเดี๋ยวต้องแยก e 4ตัวเนี้ยกับ e 9ตัวเนี้ยให้เป็น 2 กับ 3 แน่นอน get ปะงั้นเอียแรกเป็น 3 ยกกำลังด้วย8ลบ 2x พี่ไม่เขียนวงเล็บแล้วนะ คูณกับ 4 4 ตัวนี้พี่ก็เขียนเป็น 2 ยกกำลัง2เนาะ แล้วทั้งหมดกำลัง x บวก y ก็เป็น 2x บวก 2y ได้เนาะ ไม่งงเนาะ ไม่งงเนาะ อีนี่เป็น 2กำลัง7นะครับ คูณกับ 3 9 ตรงนี้มันก็คือพี่ก็เขียนแบบนี้เลยแล้วกัน 9 คือ 3กำลัง2 y จริงไหมครับ ไม่งงเนาะ โอเคนะ แล้วพี่ก็จัดการย้ายอีตัวที่มันเป็นเลขฐาน 2 ไปอยู่ด้วยกัน ฐาน 3 ไปอยู่ด้วยกันนี่ฐาน 3 เนาะ แล้วก็อีนี่ฐาน 3 ฐาน 3 อยู่ด้วยกัน แล้วก็ฐาน 2 ตรงนี้ โอเคปะอ่ะ พี่จัดการย้ายให้มันอยู่ด้วยกันนะ พี่ย้าย2กำลัง7ไปฝั่งซ้ายนะครับ กลายเป็น2กำลัง 2x บวก 2y หารด้วย2กำลัง7เนาะ เท่ากับอีอันนี้ก็กลายเป็น 3 ยกกำลัง 2y บวก1เนาะ ตรงนี้คูณกันเดี๋ยวจับเลขชี้กำลังมาบวกกันจริงปะแล้วก็ส่วนด้วย 3กำลัง8ลบ 2x หารการจับเลขชี้กำลังมาลบกันเนาะกลายเป็น 2x บวก 2y ลบ7ครับ เท่ากับ 3 ยกกำลัง ลบตัวนี้เนาะยกกำลัง 2y บวก1ลบกับ 8 แล้วก็ลบกับลบ 2x ลบลบกลายเป็นบวก งั้นเลขชี้กำลังจะเท่ากับฝั่ง 2 เลยครับ จะกลายเป็น 2x บวก 2y แล้วก็ลบ 7 ครับ ทุกคนพอเลขชี้กำลังมันเท่ากัน แต่ฐานมันเป็นดันเป็นคนละตัว นั่นหมายความว่าการที่เลขยกกำลังสองฝั่งเนี่ยจะเท่ากันได้ ตัวเลขชี้กำลังมันต้องเป็นอะไรครับ ต้องเป็น0แน่ๆ จริงไหมเพราะถ้าอันนี้เป็น 0 2กำลัง0จะเท่ากับ3กำลัง0ซึ่งเป็นคือ 1 จริงไหมงั้นพี่ก็จะได้ว่านะครับจะได้ว่า 2x บวกกับ 2y ลบ7ครับ มีค่าเท่ากับ 0 พี่ย้ายข้างนี้หนึ่งเนาะ ก็กลายเป็น 2x บวก 2y เท่ากับ 7 ติดไว้เป็นสมการที่ 1 มี 2 ตัวแปรเดี๋ยวต้องสร้างอีกสมการหนึ่งแน่ๆนะครับ อ่ะ พี่ก็จัดการเลยนะครับ อีกเงื่อนไขหนึ่งอ่ะเนื่องจาก 5 นะครับ ยกกำลังด้วย 3x นะครับลบ 2y นะครับลบ 3 เท่ากับ 1 เนาะ1ตัวนี้พี่มองใหม่ 1 พี่มองเป็น5กำลัง0ได้ปะก็ได้จริงปะ นะถ้าใครยังไม่คล่องมองเป็น5กำลัง0ก็ได้เนาะพอมองเป็น5กำลัง0ปุ๊บฐานเหมือนกันและเลขชี้กำลังก็เป็น0นั่นเองได้ว่า 3x ลบ 2y ลบ3เนาะ ลบ3เท่ากับ0ย้ายข้างครับเป็น 3x ลบ 2y เท่ากับ3เนาะเป็นสมการที่2พอเป็นสมการที่2ปุ๊บ2สมการ2ตัวแปร x กับ y หาได้แน่ๆดังนั้นจากฝากน้องไปหาต่อเองนะครับจาก1และ2หาได้อยู่แล้วเนาะจะได้ x ครับมีค่าเท่ากับ2และก็ y มีค่าเท่ากับ3ส่วน2ทุกคน โอเคเนาะโจทย์ข้อนี้อยากรู้ x คูณ y ดังนั้น x คูณ y ก็มีค่าเท่ากับ2คูณกับ3ส่วน2ตัด2ทิ้งไปก็เหลือ3เรียบร้อยครับผมครบถ้วนงั้นข้อนี้ตอบ3นั่นเองเนาะ ผลลัพธ์ของ x คูณ y ก็เลยตอบช้อยข้อ2ครับที่เป็น3ได้เนาะได้เนาะประมาณนี้นะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยนะข้างล่างได้เลยครับเดี๋ยวพี่จะมาตอบอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆและคนที่น้องรักด้วยนะครับน้องดูพี่เฉลยเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่าลืมลองไปฝึกทำด้วยตัวเองด้วยเพราะการที่น้องจะเก่งขึ้นหรือพัฒนาขึ้นได้เนี่ยน้องต้องลงมือทำครับโอเคป่ะน้องดูพี่เฉลยอาจจะเข้าใจหรือน้องดูอาจารย์ท่านอื่นสอนมาอาจจะเข้าใจแต่ในห้องสอบมันไม่มีพี่ไม่มีอาจารย์ไปอยู่ในห้องสอบงั้นน้องต้องช่วยตัวเองทางดีที่สุดคือฝึกทำด้วยตัวเองด้วยแรกๆอาจจะต้องเปิดดูเฉลยไม่เป็นไรครับทุกคนเป็นอย่างนี้เบสิกอยู่แล้วแต่พอเราเปิดดูบ่อยๆลองฝึกทำเองโอเคไหมน้องจะได้ช่วยตัวเองได้ในห้องสอบโอเคไหมครับเพราะไม่มีใครช่วยน้องได้และจำไว้ให้ดีนะครับยิ่งในสนามซ้อมเนี่ยน้องซ้อมหนักแค่ไหนในสนามสอบจริงในสนามรบจริงเนี่ยน้องยิ่งเสียเลือดหรือเหนื่อยน้อยเท่านั้นโอเคปะพี่เอาใจช่วยทุกคนจากหัวใจอย่างพวกเด็ก64ที่กำลังจะสอบเนี่ยขยันทำโจทย์ครับทุกคนโอเคปะเอาใจช่วยมีตรงไหนอยากให้พี่ช่วยหรือมีตรงไหนที่ปรึกษาทักแชทมาได้หรือทิ้งคอมเมนต์ได้ถ้าพี่ช่วยได้พี่เต็มใจช่วยสัตว์วะพี่เต็มใจช่วยสุดหัวใจอย่างแน่นอนโอเคไหมอ่ะแล้วเจอพี่ได้ใหม่พรุ่งนี้นะครับมาลุยข้อที่เท่าไหร่ต่อเนี่ย25 26แล้วก็27โอเคปะ bye bye ครับวันนี้เอาเท่านี้ bye bye ครับไปแล้วครับ ไปแล้วนะไปแล้วนะ